บอกกล้าคือต่อแต่ก็แอบรออายุห่างๆใจมีความหวังในแต่ละครั้งที่อายทักหาทักมาเธอหนึ่งคุยแล้วก็หายไปหลายเวลาป่านนั้นน้องก็ยังอุตส่าห์แอบรักแอบรอแฟนพอกะเทินทางเลือกของเพิ่นอาจมีเกินสองสามสี่ห้า ต่างกับทางน้องนี่นะเปลี่ยนใจหาก็มีแต่เพิ่นได้แต่จอบบอนจอบบอนจอบบอนหำฮอนเหลือเกินวันนี้เขาเป็นแฟนเพิ่นหรือสิเอิญได้แค่ คน คุย สุยหรือสุย สุยสุยละแค่สุยหรือสุยอุ่นฮอดบ่ถึงหรือเป็นแค่อะไรเหงายามใดจังส่ง I love you บ่มีไผอยู่จังหูว่ามีเฮาเป็นหมู่เจ้า